ท่านผู้ชมฮะ วันนี้มีคนหนึ่งที่ชื่อธนาวุฒิ วิชัยดิษฐ คนนี้เนี่ยเป็นโฆษกของนปช
อืม
นะครับแล้วก็มีคุณศักดิ์ระพี พราหมณ์ชาติหรือว่าพราหมณ์เสื้อแดงนะฮะ สองคนนี้วันนี้ออกมาแล้วก็พูดถึงกรณีของทักษิณกับ จตุพร
อ่า
นี่นะฮะก็มีไทยกรพลสุวรรณด้วยนะครับธนาวุฒิเนี่ยบอกว่า ที่ออกมาวันนี้เนี่ยไม่ได้มาเชียร์ จตุพรนะฮะแล้วก็ไม่ได้มาท้าตีท้าต่อยกับคนเสื้อแดงนะฮะเขาก็บอกว่าทั้งเขาทั้งจตุพรทั้งพราหมณ์ศักดิ์ระพีนั้นก็เป็นคนเสื้อแดงมาด้วยกันนี่นะครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณจตุพรกับทักษิณผมว่าคุณจตุพรพูดความจริงทุกเรื่อง นี่นะฮะ แล้วก็บอกว่าเป็นพยานได้ว่าคุณจตุพรและพวกเราไม่ได้รับเงินใครมาไปสาบานที่ไหนก็ได้ ยืนยันว่าจตุพรไม่ได้สกัดแลนสไลด์ของเพื่อไทยแต่ต้นเหตุเพราะทักษิณไปด้อยค่าคุณจตุพรก่อนนะฮะ
อืม
ฉะนั้นก่อนจะเกลียดใครต้องศึกษาข้อเท็จจริงที่มาที่ไปอย่างไรอย่างเช่นโด่งอัตชัยไม่รู้อะไรแต่ออกมาเพื่อยกระดับตัวเองหวังลงปาร์ตี้ลิสต์ในลำดับต้นๆคุณศักดิ์ระพีเนี่ยบอกว่า มีคนเสื้อแดงจำนวนหนึ่งตอนนี้ออกมาต่อต้าน คุณจตุพรอยากถามว่าคุณได้อะไร ผู้บริหารพรรคเพื่อไทยลองคิดดูจตุพรทะเลาะกับทักษิณคนที่ด่าทักษิณโกงชาติโกงจำนำข้าวคือพลเอกประยุทธ์นะก็ไปด่าพลเอกประยุทธ์ไปด่าสามปอไม่ใช่มาด่าคุณจตุพรนะฮะที่ผ่านมาผมคิดว่า คุณทักษิณเก่ง เพิ่งมารู้เมื่อไม่กี่วันนี้เองว่าไม่ใช่อย่างที่คิด มีคนถามคุณทักษิณเรื่องคุณจตุพร แกก็พูดไปว่าอย่าไปสนใจมันนะเห่าอยู่สองตัวคำว่าเห่า มันใช้กับคำคำว่าเห่าคำว่าหมาเนี่ยทักษิณเป็นคนเริ่มก่อน นี่นะฮะ แล้วก็ เขาก็พูดประมาณในเชิงวิเคราะห์ว่าตอนนี้เนี่ย คือคุณไป เอ่อไปทำ ไปทำกิจกรรมหรือทำอะไรตอนเนี้ย มันเหมือนกับไปเข้าทางของพลเอกประยุทธ์และรัฐบาล
อ่า
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณจตุพรที่ทะเลาะกับคุณทักษิณนะก็ไปเข้าทางอีกฝั่งหนึ่งหรือไม่ก็เรื่องที่จะไปอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบไม่ลงมติที่พรรคเพื่อไทยอ้างว่า รัฐบาลประยุทธ์นั้นเสร็จแน่เนี่ยผมขอบอกเลยว่าฝั่งของพลเอกประยุทธ์เขาเตรียมไว้หมดแล้วนะฮะ เพราะอภิปรายแบบไม่ลงมติถามช้างสามารถตอบมาได้เขาก็จะด่าทักษิณเปิดแผลของพรรคเพื่อไทยนี่นะฮะ
อืม
ถึงวันนั้น แล้วเขาก็จะสวนกลับว่านั่นไงความชิบหายในวันนี้เพราะรัฐบาลยุคพวกคุณตั้งแต่โกงจำนำข้าว แล้วนับหัวได้เลยว่าเพื่อไทยนั้นติดคุกมากี่คนแล้วนี่ ประมาณว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยพอคุณคิดจะทำอะไรต้นนี้มันเป็นรองมันเข้าทางอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า
นี่
โอ้โห อันนี้พูดเองเลยนะฮะ
เนี่ย ใช่
ชัดเจนนะฮะ
ใช่ก็เป็นเสื้อแดงด้วยกันทั้งนั้นแหละฮะแต่อันนี้เขาอยู่แบบฝั่งเดียวกับทางคุณจตุพร
อืม เขาออกมาเนี่ยก็คือทั้งสองคนนี้ออกมาแสดงว่าตอนนี้เนี่ยมีคนไปปลุกพวกเสื้อแดงให้ลุมเฉ่งลุมเกลียดจตุพร
ใช่
เขาเลยออกมา
ใช่
บอกให้คุณอย่าไปเกลียดเขา
เออ
ใช่ไหมสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันจริง และสิ่งที่เขาพูดเพราะทักษิณไปด่าเขาก่อน
ไปด่าเขาก่อน
ไปด่าเขาเป็นหมานะฮะไปด่าเขาก่อนไปด้อยค่าเขานะครับเขาก็เลยต้องออกมา นี่แล้วก็ยังพูดเลยไปถึงขนาดโอ้คุณเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติเหรอคุณก็โดนทางรัฐบาลเฉ่งกลับมาอีกอ่ะ
ใช่
คุณโดนต่อกลับมาเนี่ยหน้าหงายเลยมันจะกลายเป็นเวทีที่รัฐบาลเนี่ย
เออ
พูดแล้วได้คะแนน
อืม
ในขณะที่คุณเนี่ยพูดไม่ได้คะแนนหรอกเพราะคุณเคยโกงมาก่อนโกงจำนำข้าวแล้วคุณเคยโกงมาก่อนแน่นอนเพราะว่าคนของคุณเนี่ยมันติดคุกอยู่ใช่ไหมติดตั้งแต่รัฐมนตรีและติดใครอีกอะ
อืม อ่า
ฉะนั้นเนี่ยมีแต่เสียกับเสีย
ใช่
เออแต่ไม่รู้นะเขาจะคิดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เขาจะฟังสองคนนี้พูดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมฮะ